สวัสดีครับผมพบกับผมอีกแล้วนะครับกับ Mister James นะครับ ก็ วันนี้จะพามาดูห้องนะครับ ที่ไม่ได้นอนมาเกือบ สองสาม ปีแล้วนะครับ ขออนุญาตเปิดไฟครับ ครับภายในห้องนี้นะครับผมไม่ได้เข้ามา สองสาม ปีแล้วนะครับ วันนี้ นะครับ ว่างๆนะครับก็ จะพามาดูพระเครื่องในบ้านนะครับ อี พี นี้เป็น อี พี พิเศษนะครับไม่มีการตัดต่อไม่มี การใส่เสียงเพลงไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะครับผู้ชม ควรมีอายุอย่างน้อย ไม่ต่ำกว่า สิบแปด ปีนะครับหากต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่นะครับ สิ่งที่ผมจะพาไปดูก็จะคือมันจะเป็นเอ่อแบบว่าที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจนะครับของเราชาวพุทธนะครับ ก็ไปดูกันเลยนะครับ นี่ครับ ขออนุญาตเสียบพัดลมนะครับ เปิดไล่อากาศครับ นี่ครับ พระเครื่อง ที่ผม มีนะครับ ที่สะสมไว้นะครับ นี่นะครับ นี่พ่อขุนนะครับ กับพระ เล็กๆน้อยๆนะครับ นี่ครับพระเครื่อง ครับ แล้วก็ครูกำเนิดนะครับ ครับ พามาดูพระเครื่องอันนี้จะเป็นโสธรนะครับพศสองพันห้าร้อยนะครับ โอเค ครับ อันนี้สมเด็จหลวงปู่เม่านะครับของแท้ ขุดได้ที่ศาลพระภูมินะครับ บ้านสี่เหลี่ยมนะครับ แท้ไม่แท้มันอยู่ที่ ใจเราศรัทธานะครับ อันนี้มีดดาบครับ มีดดาบ ครับ อ่า พามาดูหลายๆอย่างอันนี้จะเป็นทีวีนะครับเครื่องเก่านะครับ พามาดูตู้เสื้อผ้านะครับ อ่า นี่จะเขียนเจมนะครับ ก็มีประมาณเท่าที่เพื่อนๆเห็นแหละนะครับ ก็ห้องนอนที่ไม่ค่อยได้เข้ามานอนเลยนะครับ ก็พอดีอยู่อีกหลังหนึ่งนะครับ นอนอยู่อีกหลังด้านนอกนะครับ อี พี หน้าเดี๋ยวจะพาไปชมหลังด้านนอกนะครับ มีพระเหมือนกันนะครับ มีพระเหมือนกันหลังด้านนอกนะครับ ก็คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็คือแบบว่าเป็นคลิปแรกของปีนี้เลยนะครับ ก็สวัสดีปีใหม่ทุกๆท่านนะครับ ก็ผม Mister James Online ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก่อนจะลาอย่าลืมกด Subscribe และเปิดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการอัปโหลดคลิปใหม่ของผมไม่พลาดการแจ้งเตือนนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ